ครับ มื้อนี้มาเบิ่งวิธีการแกะกุ้ง อ่ะ โดยจากหนุ่มหยังก่อน จากไหน สมุทร
แกะ
สาคร
ขั้นแรก
วิธีแกะกุ้ง อ่ะ
งัดหัวขึ้นมา แงะ
เดี๋ยว เขาทำยังไงนี่ แงะยังไง เอาอะไรแงะ
แงะ งัดหัวขึ้นมา
ไม่เอาอะไรแงะ
ซ่อน
แล้วแงะยังไง เอาตัวใหม่สิ
เอาหางซ่อน หางซ่อน
เสร็จแล้วก็แงะเขาแยกข้างๆ หัว
ข้างๆ หัว
ข้างๆ หัว ถอดหางกัก จับบิดขึ้นไป
มันคือเฮ็ดดีแล้ววะ โอ้ มันเฮ็ดดีว่ะ
นี่ เนี่ย
คนสมุทร แล้วเส้นสันหลังมันทำไง
สันหลังทีหลังเอามีดมาผ่าเนี่ย มีดมา มีดมา โอ้ มีดมา
ต้องใช้มีดผ่าป่ะ
มีดผ่า
เว้นก็เอาไม้ลูกชิ้นจิ้มดึงออก
ออกกันเลยกัน นี่เส้นหลังมันอยู่นี่
โอเค
นี่เครื่องหัวฉุกเฉิน นี่
เอา ขั้นแรก เอาตัวใหม่ อ่ะ
ขั้นแรก จับขึ้นมา
ขั้นแรกวิธีแกะ แกะเปียกกุ้ง
เออ งัดหัวขึ้นมา
งัด เอา เดี๋ยว เฮ็ดไงเหรอวะ
ก็แงะเข้าข้างๆ หัวนี่
เอาไป
แงะเข้าไป
เสียบไปจังซั่นเลยบ่เพื่อน มันจะไปได้บ่
ถอดหางเลยนี่
ไหนๆ แล้วก็บิดขึ้นมา
บิดซ่อนมา
บิดซ่อนขึ้นไปหาหลัง
จืด
จับหางนิดนึง ปั๊บ
ทำองศามันจังสิเห็นบ่
บิด นั่น
อ๋อ ออกมาอย่างนี้ แล้วเส้นสันหลังค่อยทำใหม่ แล้วหัวมันก็โอเคนี่ อ๋อ
สันหลังมีดผ่าก็ดึงออกนิดนึง มาละ มาเลย มาเลย
มีดผ่า
มีด
ผ่านิดนึง คือใช้ตะเขียบก็ได้ อันนี้เอามีดผ่า
เออ มีดผ่า
ผ่าหยัง เอาหยังออก
เอาเส้นสันหลังมันออก
สันหลัง เออ ขี่มัน
มันมีเส้นติ
มีอยู่
ติ
ตอนนี้บ่ค่อยเห็นแล้ว ตาบ่ดีแล้ว นี่
นี่ อันนี้ผู้เฒ่าวัย 40
โอ้
อ๋อ ดึงเส้นออก อ๋อ อันนี้จบ
จบ
อ่ะ ครับผม
เนี่ย นะครับ ผ่าอีกทีนึง ลึกๆ ค่อยเข้าที่เขาขิง
แนะนำจากหนุ่มทางไหนนี่ สมุทรสาคร
นี่เนี่ย แบนๆ